เสียงกระแสน้ำที่เอ่อล้นไหลผ่านลำธาร บรรยากาศที่เย็นชื่นใจหลังฝนตก วันนี้แพรวจะพาทุกคนมาเที่ยวชมสวนหลังบ้านของแพรวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แพลวก็มาเดินเล่นในนาแถวบ้านแพลวเองนะคะ นาบ้านแพลวเองนะคะ บรรยากาศดีมากทุกคน ฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนะคะทำให้น้ำมันก็แบบว่าล้นออกมาตรงทางเดินแบบนี้นะคะ นี่ แพลชอบแบบตอนเด็กๆอ่ะทุกคนแพลชอบมาเดินเล่นน้ำแถวนี้มากๆนะคะ ไม่ใช่เดินนะคะ เรียกว่าแบบคลุกเล่นน้ำแถวเนี้ย เพราะว่ามันแบบ มันสบายใจมันสดชื่นอ่ะทุกคน อันนี้เสียงพ่อแพลวแบบกำลังทำเครื่องดูดน้ำนะคะ นี่มันสวยมากทุกคนบรรยากาศดีมากเลยอ่ะดูดิ นี่นะคะนี่ก็เป็นนาของแพลวเองนะคะ ทุกคนเป็นบ้านสวนนะคะ อันนี้ก็เป็นคลอง นี่ก็เป็นแบบว่า นี่ <laughs> แม่ก็ปลูกของกินไว้รอบคลองนะคะ นี่หมาน้อย เมื่อกี้ยังเห่าอยู่เลย ดูมันดูมันนะคะ เห็นไม่ได้เล่นนิดเล่นหน่อยไม่ได้ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน สวยมากอ่ะเดี๋ยวแพรจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ก็เป็นทางน้ำไหลนะคะ ไหลมาจากตรงนู้นเลยนะ นี่นะคะ นั้นก็เป็นคลองอีกที่หนึ่งนะคะ ก็ไหลผ่านตรงนี้ไป เดินไปเดินไป เดี๋ยวแพรจะพาทุกคนไปดูที่หนึ่งสวยมาก อันนั้นเป็นที่พ่อกับแม่แพรอยู่นะพ่อกับแม่ก็จะอยู่กันตรงนี้ เพราะว่ามานอนเฝ้านานั้นก็คุณพ่อกำลังทำเครื่องเลื่อยไม้นะคะ เสียงก็จะดังนิดนึง เฮ้ย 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 ยังไง ยังไง <laughs> นี่น้ำแล้วก็ตรงนี้แพรชอบตรงนี้มากอะทุกคน เพราะว่าแบบมันได้เดินข้ามสะพานนะคะ ถ้าจะพาทุกคนเดินไปนะ โอ้โอ นี่เลยทุกคน น้ำมันก็จะไหลผ่านตรงนี้ไป เนี่ยจริงๆตรงเนี้ยทางมันขาดทุกคน คือตอนแรกอ่ะมันไม่มีไม่ใช่ตอนแรกอ่ะมันมีดินกั้นนั่นแหละ แล้วน้ำแรงมาก ดินมันก็เลยโดนกัดแล้วก็เซาะ ไหลออกไปกับน้ำเลยนะคะ สวยมาก บ้านเพลเองทุกคนมันน่าอยู่มากเลยอ่ะแพลแบบ แพลชอบมากมาเดินแบบตอนที่แบบว่าตอนหลังฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ชอบมาเดินเล่นเพราะว่ามันสดชื่นมาก แล้วน้ำก็จะเยอะแบบเนี้ย น้ำลึกมากนะทุกคนเดี๋ยวแพลจะวัดไม้ให้ดู แพลอ่ะจะเอาไม้จุ่มลงไปในน้ำนะคะแล้วก็จะมาวัดว่ามันสูงเท่าไหร่นะคะ โอเค ทุกคน อันนี้คือระดับน้ำ โอเคเราได้แหละ ดูน้ำดิ ลึกมาก โอเค เราก็จะได้ระดับน้ำนะคะ น้ำมันก็จะอยู่ที่ระดับ น้ำก็จะอยู่ระดับน่องอะน่องเลยนะคะทุกคนก็ถือว่าลึกไหมลึกมากเพราะตอนแรกไม่ได้ลึกแบบนี้ คือเวลาน้ำมันซัดเข้ามามันก็เซาะกัดเซาะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเล้าไก่นะคะ ทุกคนเลี้ยงไก่ไว้2ตัวดูจี น่ารักอ่ะมึง ตอนแรกอะมันมี4ตัวทุกคน แต่น้องหมาเอาไปกิน2ตัว ก็เลยเหลืออยู่2ตัวนี่แหละ นี่ก็จะเป็นกระท่อมน้อยของเรานะคะ นี่เป็นรถ <laughs> นี่ก็จะปลูกของกินเยอะแยะเลยนะ มีต้นมะละกอ มะเขือนะคะ มีขนุนด้วย ตรงนั้นเป็นต้นขนุนนะคะ มีต้นน้อยหน่า มีอะโวคาโดด้วย แม่กำลังปลูกอะโวคาโดนะคะ นี่ ต้นอะโวคาโด นี้คุณพ่อ พ่อทำไร
ตัดไม้อยู่
<laughs> พ่อกำลังตัดไม้ พ่อเสียไปให้ยัง
ไว้ก่อไฟ
ฟื้นเหรอ อ๋อ <laughs> นี่ก็เป็นหมาเรา2ตัว
ข้าว
ต้องเลย <laughs>
เสียงน้ำใสๆที่ไหลผ่านโขดหิน กับกลิ่นไอดินหอมๆที่ระเหยขึ้นมาหลังฝนตก ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายจากการทำงานไปได้เยอะเลยค่ะ บ้านสวนเล็กๆแห่งนี้วิถีชีวิตที่เรียบง่าย ห่างไกลจากความชุลมุนในตัวเมือง อยู่ไม่ไกลจากตัวแพรวนะตอนนี้เลยค่ะ ช่วงสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นะคะ แพรวก็หวังว่าทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้จะรู้สึกสดชื่นเบิกบานไปพร้อมๆกับแพรวนะคะ สำหรับวันนี้แพรวก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย